แต่ถ้าเราไม่ไหว ถ้าเราไม่ไหวก็ลาได้แต่ถ้าไหวก็นั่งทำงานต่อ
ให้ลา อ๋อไม่เหมือนไปหลายๆคน
เออตอนนั้นที่ไปกลุ่มๆโอเคอันนั้นอ่ะลาได้
อันนี้มันคนเดียวเนาะ
เอออันนั้นอ่ะถือว่าเป็นวันลาแต่อันนี้ไม่ได้ถือ
อ๋อถ้างั้นก็อยู่
เออก็อยู่ไปนี่แหละเพราะว่ามันไม่มีการอะไร
ไม่ ไหนๆก็จะรวยด้วยกันตอนบ่ายแล้วจะไปรวยคนเดียวที่บ้านได้ไง <laughs> ส้มตำเด้อล่ะคำแพง แม่ค้าคนสวยส้มตำ โอ้เขามีข้าวต้มน้ำสู ข้าวต้มยัง เอาให้คุณแม่น้ำ โอ้ใส่ถั่วดำน้ำว่าเป็นยังเดี๋ยวเอาไปเถอะ เอาข้าวต้มมัดนึงเอานี่เหลืองเหลืองนี่หวานหรือเปรี้ยวลูกคำแพง
อันนี้เปรี้ยว
เอาเหลืองยังคือสิเปรี้ยวสู
มันก็มีหวานมีเปรี้ยว
ฮะ
อมเปรี้ยวอมหวานนั่นล่ะ
ใส่อันใดมันบัดนี้ เอามันก็ได้คือสิให้มันเหลืองคุณแม่ได้อยากกินไหมล่ะ
แม่ก็ลองชิมมึงจ้า
คุณแม่เห็นมันเหลืองคุณแม่เลยอยากกิน
40 บาท
ให้รวยๆเด้อมื้อนี้ผู้ใดก็ได้
คือกันจ้ะ เอาพริกเกลือป่ะนี่
มาจักแล้วสู
แหนมกับผักเนาะ
ใส่ละสูเงิน เอาแบงค์ร้อยนี่ละเอา
กินไอ้นั่นไม่ได้ว่ะ ชาเขียวมะนาวไม่กินไม่ได้
เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวสับ มาแล้วมาแล้วมือนี้คนรวยมาแล้ว รวยกันทั่วหน้าค่ะพี่น้องขามือนี้ อันหนึ่ง สอง หนึ่งสองแล้วเด้อนั่น หนึ่งสองแล้ว สาม สี่ แมนคนรวยสั่งได้เหมือนนี่ อีลาวโกโก้ฮอนเด้อลูกคำแพง แม่ค้าคนสวยแม่ค้าส้มตำคนสวยตอนบ่ายเฮากับสิพากันด้วยล่ะนะ
แมนแมนแมนรวยกันทุกคนเลย
นั่นเอามาอีกแล้วนั่น
เออลืม
เอาบ่นี่เอาบ่นี่
เอามา รวย
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน มีส้มตำ อันนี้บักม่วงอมเปรี้ยวอมหวานมีส้มตำมีหอดข้าวต้มมัดมื้อนี้พี่น้อง จะได้กินตอนแรกพุ่นละข้าวต้มมัดก็ได้ ตอนบ่ายก็สิรวยแล้วล่ะพี่น้อง เข็มสองเป็นไข่บ่มานี่จัน เป็นไข่อยู่บ่ นิดหน่อย วันที่11แต่ก็ออนไลน์ด้วยอะไรด้วยผสมกันวันที่11พฤศจิกา อ๋อวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดประเทศใช่ไหม ข้าวต้มมัดพี่น้อง ข้าวต้มมัด มื้อนี้กินหลายข้าวต้มมัดก็ยังอีกกินอีกเนาะสู
ขอบคุณค่ะ
กินแล้วก็ยังกินข้าวต้มมัดอีก
อิ่มแน่
นี่เท่าไรก็ลาคำแพง เดี๋ยวตอนบ่ายก็รวยแล้วล่ะเนาะนี่เนาะ รวยๆเด้อนี่เด้อ
จ้า เฮงๆรวยๆจ้า
รวยๆเด้อมานี่จาน
รวยๆเด้อ รวยๆเช่นกัน
อ่ะแม่ค้าคนสวยจ่ายเงินก่อน
สวย หนูถึงรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมมาสัมผัสหนูออกเด้อก็ยังว่า
เมื่อบายบายก็รวยละล่ะเนาะแม่ค้าคนสวยเนี่ย
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ
บายบายก็รวยละล่ะบอกพ่อแม่พี่น้องแน่ว่าบายบายนี่ก็สิรวยแล้ว
สวยดีนะเนาะ
เดี๋ยวสิถือกระเป๋ายางน้ำกลนเด้อตอนไปแจ้งความนั่น
ทางชีวิตสู่ความสดใส
บายบายก็รวยละล่ะบอกพ่อแม่พี่น้อง
ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเด้
บายบายก็รวยแล้ว
อ
ไปสถานีหัวหมากเด้อไกลๆนี้แม่สิเป็น
เดี๋ยวคุณแม่ลืมกระป๋องขวดน้ำ ขวดน้ำคุณแม่อยู่ใสโอ้ยสิอยู่ร้านส้มตำคุณละคันว่างสัน ยางเวิบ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 ลืมของพี่น้องค่ะ ลืมกระป๋องกาแฟ เห็นบ่ว่าลืมกระป๋องกาแฟ เศรษฐีลืมกระป๋องกาแฟ
เศรษฐีลืมแล้ว
เศรษฐีลืมกระป๋องกาแฟ
แม่นติ ไปกระจักเมื่อวาน
ตอนบ่ายก็รวยแล้วบ่เคโล ตอนบ่าย
รวยไปด้วยกันนะ
โอเค ตอนบ่ายก็รวยแล้ว ตอนบ่ายก็รวยแล้ว เศรษฐีตอนบ่ายนี่ก็รวยแล้วเนาะพี่พรเนาะ นี่ตอนบ่ายนี่ก็รวยแล้ว
สองเนี่ยคือเอารางวัลที่สองนะ
อืม
รางวัลที่หนึ่งให้คนอื่นเขาไปก่อนให้เจ้าของเขาอยากได้รางวัลที่หนึ่ง
อืม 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 อืม
แม่ได้รางวัลที่สอง
อืมอืม ตอนบ่ายนี่ก็รวยแล้วเนาะพี่แอนเนาะ เดี๋ยวตอน
เอาสามก็ได้
เอาสามก็ได้บ่
เอาสามก็ได้
ตอนบ่ายนี่ก็รวยแล้วเนาะอีหลาเนาะ
คนสี่เลย
ตอนบ่ายนี่ก็รวยแล้ว
วันที่สี่
ฮะ เป็นตาอีโตนศาสตร์เนาะสู เขาบอกว่าผู้ที่หนึ่งกับรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่มาหอดไอ้วัน รางวัลที่ห้าจนเหลือเลขท้ายสองตัวแล้วสู
เหลือเล็กเหลือรางวัลอะไรบ้าง
เอามึงเอาไปโหลดรางวัลที่หนึ่งรางวัลใดกัน
สลากธกส
เออ
20 ล้าน โอเคค่ะวันที่16วันนี้ให้คุณแม่ไปก่อน
โอเค คุณแม่รวยก็รวยเหมือนห้องสมุดล่ะคุณแม่ใจดี
กี่บาทอ่ะ
เอากูจ่าย
ให้ทองคนละบาทได้ปะ
แหลก เออกูจ่ายแหลกเลยเออ
ทองคนละบาท
อันเป็นพยานทั่วประเทศแล้วพี่น้อง
แม่ถ้าถูกคุณแม่
ทองผู้ละบาทพี่น้องค่ะ สาธุให้คุณแม่ถือเด้อสิได้ทอง
500นะทอง
ทองผู้ละบาท คนเขาหูทั่วประเทศแล้วคันถึงรางวัลซื้อควายพ่อใหญ่จอยแหม่พี่น้องค่ะ แต่ว่ามือนี่นี่ทองผู้ละบาทห้องสมุดพี่น้อง ตอนบ่ายรวยแน่นอน
บ่ายนี้รวยแล้วครับประมาณ4 โมงก็เตรียมตัวคนเลย
รวยแน่ ลอตเตอรี่ก็บ่ถึง ชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปพี่น้องค่ะ งวดหน้าเอาไหมคะมีคุณ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้อง โอ้ยฝนมาแล้วอีหล่ะ
ซับสไครให้กันนะครับพี่น้อง